สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะมารีวิว ลำโพงฮอร์นนะฮะสั่งมาจาก Lazada นะครับตัวนี้เลยครับตรงกับที่สั่งนะครับตรงกับที่สั่งเลย นะครับเพราะว่าในรูปที่เขาโฆษณาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ จะอยู่ที่100 วัตต์นะครับเนี่ยสั่ง ตรงกับที่สั่งนะฮะ ละใน Lazada นะครับไม่ได้โฆษณาให้นะครับแต่ มาบอก ถึงสิ่งที่ได้รับนะครับเป็นลำโพงฮอนะครับก็เดี๋ยวเสียงดังหรือไม่ดังเดี๋ยวก็รู้นะครับสั่ง2ตัวนะฮะแต่ใช้ในการโฆษณา รถแห่นะเป็นรถแห่นะครับพูดสปอร์ตนะครับเนี่ยก็ถือว่าแพ็คมาอย่างดี2ชั้นเลยนะครับพี่น้อง เพื่อนๆนะครับเนี่ย นะครับแพ็คมาดีนะครับ ก็มีกันกระแทกนะครับใส่มา ในกล่องนี้อีก1กล่องนะครับก็ถือว่าโอเคเนาะ นะครับเนี่ยถือว่าไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าที่มารีวิวให้ดูเนี่ยก็เคยผิดหวังสั่งโดรนแล้วโดนหลอกนะครับ <laughs> สั่งโดรนแล้วโดนหลอกนะครับแต่ ครั้งนี้ไม่ผิดหวังนะครับจาก เว็บที่มีชื่อเสียงเลยนะครับ Lazada นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คงจะสั่งกันอยู่แล้วนะครับละ1กล่องโอเคเลยครับสั่งมาแล้วนะแกะแล้วนะครับก็ถือว่าตรงกับที่สั่งนะครับละอีก1กล่องนะยังไม่ได้แกะเลยนะครับเพื่อนๆนี่ยังไม่ได้แกะเลย ก็เดี๋ยวแกะออกดูนะครับ แกะออกดูนะ ว่าเหมือนกันไหม โอเค เอาละเดี๋ยวจะแกะอีก1กล่องนะครับที่อยู่ตรงนี้นะ1กล่องแกะไปแล้วอ่ะน้องมิกกี้ออกไปหน่อยนะนี่สวยไหมครับนี่ตรงกับที่สั่งเลยนะครับตรงกับที่สั่งเลย แล้วก็แพ็คมาดีด้วยนะ ก็ถือว่าประทับใจนะครับ เจ้าของ เว็บที่จำหน่ายลำโพงฮอนี่อยู่ก็ รีวิวให้แล้วนะครับรีวิวให้แล้ว ก็ถือว่าแพ็คมาดีโอเคนะครับเหมือนกันทั้งสอง กล่องนะฮะสั่ง2ตัวนะฮะสั่ง2ตัว เดี๋ยวดังหรือไม่ดังเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวจะไปเทสเสียงดูนะครับเห็นไหมครับเขาก็มีการกระแทกมาด้วยนะฮะ น้องมิกกี้ขยับไปหน่อยตั้งบนนี้แล้วกัน เดี๋ยว ละ โอเค เลยเดี๋ยวปาดเลย ก็หวังว่าจะเหมือนกันนะครับเพราะว่าสั่ง รุ่นเดียวกันนะครับแบบเดียวกัน นะฮะ เอาละ โอเคครับเหมือนกันครับเหมือนกัน ครับเหมือนกันทั้งสองตัวพ่อขอยืมก่อน นะครับ ก็เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ เหมือนกันทั้งสองตัวนะฮะ ก็ถือว่าตอนนี้ ของที่ได้รับนะครับก็โอเคนะตามที่สั่งมานะครับ ตามที่สั่งมานะ โอเคแล้วเดี๋ยวจะไปติดตั้งบนรถนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเทสเสียงดูนะว่าเสียงเนี่ยไกลหรือเปล่านะครับเอาละ โอเค เอาละครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับลำโพงนะฮะอันนี้ไม่เป็นลำโพงฮอร์นนะครับลำโพงฮอร์น ติดข้างบนรถ เก๋งนะครับเพื่อ โฆษณาหน่อย เอาละเดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับเปิดเสียงดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับเป็น ทำเป็นสปอร์ตนะครับ ร้านสักคิ้วนะ
ตาต่อขนตาถาวรแอนโนติดกับวัดคูหาใน
ตอนนี้
084 587 4955 084 587 4955 แอนโนกลับมาแล้วจ้า สักคิ้ว สักปาก สักขอบตา ต่อขนตาถาวร แอนโนติดกับวัดคูหาใน 084 587 4955 084 587 4955 แอนโนกลับมาแล้วจ้า สักคิ้ว สักปาก สักขอบตา ต่อขนตาถาวร แอนโนติดกับวัดคูหาใน 084 587 4955 084 587 4955 แอนโนกลับมาแล้วจ้า สักคิ้ว สักปาก สักขอบตา ต่อขนตาถาวร แอนโนติดกับวัดคูหาใน 084 587 4955
ก็ดังนะครับ ดังพุ่งดีนะครับอันนี้เร่งแค่ น่าจะไม่ถึง30นะครับ ก็ถือว่า เสียงดีนะครับลำโพงฮอนะฮะเสียงดี นะฮะเสียงดีน้ำหนักเบานะครับพุ่งทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ก็สั่งมาตัวละประมาณ500กว่าบาทนะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับ ก็เสียงดังพุ่งดีนะครับความจริงเร่งดังมากกว่านี้นะครับแรงมากกว่านี้นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เชื่อว่าเพื่อนๆที่กำลังมองหาลำโพงฮอนะครับในการพูดโฆษณาต่างๆนะครับก็นี่เลยก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ถือว่าแรงแล้วก็พุ่งไกลด้วยนะครับสวัสดีครับ